ดูเรื่องราวดีๆครับเอามาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณครูอัตราจ้างยังไม่ได้บรรจุเป็นข้าราชการเลยนะครับเงินเดือนก็ไม่มากละครับแต่ว่าน้ำจิตน้ำใจกว้างใหญ่เหลือเกินครับ
ค่ะ
เนี่ยครับหลังจากที่คุณครูท่านสงสัย ว่าเอ๊ะทำไมสมุดการบ้านของลูกศิษย์คนนี้มักจะชุ่มน้ำอยู่ตลอดเวลาวันฝนตกไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักหรือฝนตกเบาๆก็ชุ่มแบบนี้ตลอดเวลา
อืม
คุณครูก็เลยสงสัยครับและคอยสังเกตอยู่นะครับว่าเอ๊ะที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
ค่ะ
อ๋อ ถึงบางอ้อเลยครับไปดูที่กระเป๋
ครับ ครับ
อืม
านั่นเองครับเป็นสาเหตุมันเสื่อมสภาพแล้วแล้วมันกันอะไรไม่ได้อีกแล้วครับ
อ๋อ
ตกเบาๆลงมาก็เปียก
น้ำเข้าเหรอ โอ้
คือยังไงก็เปียก
ตกหนักอันนี้ชุ่มเลย
อืม
นะครับ
อืม
เปียกไปถึงข้างในกระเป๋าดังนั้นครับคุณครูบอกว่าเห็นใจมาก
ค่ะ
เลยควักเงินเดือนของตัวเองนะครับซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้กับเจ้าหนูน้อยคนนี้เลย
โอ้
แม้ว่าจะเป็นครูอัตราจ้างนะครับเงินเดือนไม่ได้มากแต่ว่าด้วยความรักในอาชีพของคุณครูครับแล้วก็รักในตัวลูกศิษย์คนนี้ด้วย
ค่ะ
ควักเงินส่วนตัวซื้อกระเป๋าให้เลยนะครับทำให้ลูกศิษย์นี้โอ้โหยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าบานทั้งวี่ทั้งวันเลยมีความสุขมากๆผู้เป็นผู้ให้คุณครูก็มีความสุขเด็กน้อยที่เป็นผู้รับก็มีความสุขเช่นเดียวกันเนี่ยครับคุณผู้ชมครับสังคมจะดีได้มันต้องแบ่งปันเอื้ออาทรซึ่งกันและกันแบบนี้ครับ
ค่ะ
และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะครับใครอยากจะชื่นชมใครอยากจะร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆก็สามารถเข้ามาได้นะครับที่ Facebook Fanpage MONO NEWS นะครับหรือว่าจะสแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาที่ LINE OA ของเรานะครับ Good Morning Thailand แล้วก็มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆไปพร้อมกันนะครับ